หลายคนก็ตั้งคำถามเอาแล้วบิ๊กโจ๊กดูเรื่องอะไร
อ่า
ท่านจะมาลุยในคดีเกี่ยวกับเรื่องของฮั้วประมูลเนี่ยแหละค่ะของกำนันนกนะคะแล้วก็ดูน่าจะโดนยึดทรัพย์ด้วยนะเนี่ยเมื่อวานเนี่ยค่ะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะท่านก็แถลงความคืบหน้านี้ในส่วนที่ท่านรับผิดชอบนะท่านบอกการดำเนินคดีกับตำรวจเนี่ยตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดหรือว่าข้อหาให้การเท็จเนี่ยพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการกองปราบปรามเนี่ยจะเป็นคนรับผิดชอบและก็จะไปคุยกับทางด้านของผู้บัญชาการสอบสวนกลางในวันนี้นะคะและเดี๋ยวจะดูว่าจะแจ้งข้อหาใครบ้างเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้รายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ค่ะชุดคลี่คลายคดีเนี่ยก็เร่งเช็คภาพจากกล้องวงจรปิดคือไล่ดูทั้งหมดแล้วอย่างละเอียดค่ะก็ยืนยันมาบอกว่าคำให้การของตำรวจและคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยมันขัดแย้งบิ๊กโจ๊กพูดตั้งแต่วันแรกมันขัดแย้งกันจริงๆจนถึงวันนี้ก็ยังแบบ
ครับ
คือความชัดเจนมันไม่ใช่อ่ะค่ะเนี่ยไม่ใช่กับสิ่งที่ตำรวจให้การไปก่อนหน้านี้นะคะทีนี้บิ๊กโจ๊กบอกด้วยบอกว่าการทำงานตอนนี้ต้องแยกเป็นสองส่วนด้วยกันคือการสืบสวนเส้นทางการเงินกำนันนกทำไมร่ำรวยผิดปกติแบบนี้ส่วนตัวของท่านเองเนี่ยจะรับผิดชอบร่วมกับชุดสอบสวนของภาคเจ็ดและจะมีการขยายผลไปถึงความผิดปกติว่าเอ๊ะทำไมกำนันนกถึงไปได้โครงการรัฐกว่า หนึ่งพันห้าร้อย โครงการมูลค่ากว่า เจ็ดพัน ล้านบาท อืมลองฟังดูค่ะ
ในเอกสารที่เราตรวจยึดมาจากบ้านกำนันนกต่างๆนะครับนะวันนี้ก็ต้องเข้าใจว่าการคือ วันนี้การจับกุมกำนันนกอย่างเดียวเนี่ยนะครับมันเป็นแค่ปลายเหตุนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาให้หมดสิ้นให้สิ้นซากนะมันต้องขยายไปถึงเรื่อง เรื่อง กิจการเรื่องการร่ำรวยผิดปกติทำไมถึงมีเงินมากขนาดนี้ นะครับทำไมถึงได้โครงการของรัฐถึง เจ็ดพัน ล้านนะครับอย่างนี้ก็ต้องขยายไปถึงตรงนี้นะครับนะแล้วก็รวมถึง เส้นทางการเงินต่างๆมีการโอนไปไหนบ้างนะครับนะในส่วนนี้นะครับ
ค่ะทีนี้บิ๊กโจ๊กได้พูดถึงเรื่องของกล้องวงจรปิดด้วยนะคะบอกว่าจริงๆแล้วมีคนที่เกี่ยวข้องมากถึงสามสิบสองคนอันนี้เดี๋ยวก็จะต้องเอาไปดูอย่างละเอียดแล้วก็รอบคอบอีกครั้งหนึ่งนะคะคือจะต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกคนนะคะส่วนคดีฆ่าหรือว่าเจตนาฆ่าสารวัตรแบงค์จะมีคนเกี่ยวข้องทั้งหมดกี่คนคือในเบื้องต้นเนี่ยเจ็ดคนด้วยกันแน่นอนคือหน่องมือยิงนะคะกำนันนกเป็นคนสั่งการและคนที่เกี่ยวข้องอีกห้าคนที่ให้การช่วยเหลือและทำลายหลักฐานตอนนี้ได้มีการแจ้งข้อหาไปหมดแล้วส่วนคดีทุจริตประพฤติมิชอบหรือว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบอย่างเงี้ยนะคะในมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยก็จะมีผู้ต้องหาทั้งหมดหกคนคือตำรวจที่มีการออกหมายจับและฝากขังไปก่อนหน้านี้ขั้นตอนต่อไปกองปราบก็จะไปสอบว่าใครให้การเท็จบ้างนะคะส่วนกระแสข่าวที่มีออกมาบอกว่ามีตำรวจบางนายนะขึ้นลำกล้องด้วยคือลักษณะเหมือนจะต่อสู้หลังจากเกิดเหตุถามบิ๊กโจ๊กว่ามีจริงไหมท่านบอกมีจริงแต่ตอนนี้ยังเปิดเผยรายละเอียดทั้งหมดไม่ได้เนื่องจากว่าอยู่ในสำนวนของกองสอบสวนกองปราบนะคะทีนี้ถามต่อทำไมตำรวจที่ขึ้นลำกล้องไว้ถึงไม่สู้อ่ะคือมันผิดวิสัยของตำรวจหรือเปล่า บิ๊กโจ๊กตอบคำถามนี้ค่ะและบอกขอให้ไปถามจากกองปราบปรามนะคะแต่ตามปกติแล้วความผิดซึ่งหน้าตำรวจต้องทำตามหน้าที่อยู่แล้วคุณจะมาอ้างว่าตกใจไม่ได้เพราะอยู่ในที่เกิดเหตุไงเป็นตำรวจก็ต้องจับคนร้ายเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์จะมาบอกตกใจจะเป็นตำรวจทำไมลักษณะแบบนี้นะคะในขณะเดียวกันค่ะที่ปรึกษารองผบตรค่ะพลตำรวจโทสันติสุขวัฒน์นะคะท่านก็บอกว่าตอนนี้ตำรวจเอาตัวช่างติดตั้งกล้องวงจรปิดมาสอบเพิ่มเติมแล้วปรากฏไปเจอว่ากล้องตัวที่หกไม่มีภาพหน้าโต๊ะจีนนะคะแต่ว่ามีการดึงสายกล้องวงจรปิดออกก็เลยสันนิษฐานว่ากำนันนกเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้คงคิดว่าดึงสายออกปุ๊บมันจบแล้วจบกันอย่างเงี้ยอาจจะมีคนแนะนำมา
ครับอ่ะไหนๆพูดถึงช่างติดตั้งกล้องวงจรปิดฮะเมื่อวานนี้ตำรวจกองปราบเนี่ยก็เรียกช่างติดตั้งกล้องวงจรปิดที่บ้านกำนันนกเนี่ยไปสอบปากคำเบื้องต้นเหมือนกันนะ
นะ ค่ะ
แต่ทีมข่าวของเราเนี่ยก็มีการพูดคุยฮะโทรศัพท์ถามซิบอกว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้ที่มันมีกระแสข่าวว่ามีการไปกดปิดสวิตช์หรือบางคนก็บอกว่าไปดึงปลั๊กออกเนี่ยมันใช่อย่างนั้นจริงๆหรือเปล่านะฮะในมุมของช่างนะช่างบอกว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้ก็คือเหมือนมีการถอดสายแจ็คที่มันเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ออกสองสาย
อ่า ค่ะ
มันก็เลยทำให้ภาพที่ปรากฏเนี่ยมันไม่เห็นตอนเกิดเหตุการณ์นะคุณผู้ชมฮะ คือเมื่อวานนี้นะครับทีมข่าวได้พูดคุยกับในเบสครับเป็นช่างติดตั้งกล้องวงจรปิดที่บ้านกำนันนกครับสอบถามซิว่าเบส กล้องที่บ้านกำนันนกเนี่ยติดตั้งเป็นยังไงบ้าง คือเบสบอกว่าอ่ะ ที่บ้านกำนันนกจะมีเซิร์ฟเวอร์สองตัวใช่ไหม
ค่ะ
มันก็จะมีการ เดินสายแล้วก็มาเสียบนะ เป็นแจ็คกับเซิร์ฟเวอร์นะสมมติว่าต่อจากกล้องมาเนี่ยนะฮะมาเสียบเซิร์ฟเวอร์แล้วเขาสันนิษฐานว่ามันน่าจะมีการดึงแจ็คของกล้องวงจรปิดที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุมากที่สุดก็คือตรงโต๊ะจีนที่จัดเลี้ยงวันนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
น่าจะดึงสายนั้นปุ๊บพอดึงสายปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้ภาพเนี่ยมันไม่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดครับ
ถ้าเกิด
ผมคิดเห็นแล้วใช่ไหม
เอ่อเรื่อง <laughs> ภาพหายครับก็อาจจะ ดึงแจ็คออกหรืออะไรออกแค่นี้ภาพสัญญาณมันก็ไม่ขึ้นแล้วครับ
ก็ต้องมีเพียงแค่เจ้าของบ้านหรือว่าคนที่ดูแลที่รู้
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ว่าเส้นไหนคือกล้องไหน
ใช่เอ่อหลังเครื่องบันทึกอะจะมีเลขเลขเล็กๆตัวเล็กๆบอกอยู่ครับว่ากล้องตัวไหน ถ้าเขาจำได้ว่ากล้องตัวไหนก็ ดึงเฉพาะตัวนั้นก็ภาพก็ไม่ขึ้นแล้วครับ
แล้วในส่วนกล้องที่ถอดตัวแจ็คออกเนี่ยค่ะ ทั้งหมดมีสองเส้นสองตัว
ครับ
จะสามารถกู้ภาพก่อนหน้านี้ได้ไหม
ถ้าแจ็คยังเสียบอยู่ก็คือว่าก็กู้ได้นะครับ ตราบใดที่สายสัญญาณยังเสียบอยู่หรือมีไฟเลี้ยงอยู่ครับ
เนี่ยคุณผู้ชมฮะ ต้องไปตรวจสอบดูซิว่าไอ้แจ็คที่ว่านี้มันดึงออกไปหรือเปล่านะฮะคือถ้าสมมติว่าแจ็คมันยังอยู่เนี่ยภาพมันก็ต้องอยู่ครบ
อืม
เพียงแต่ว่าถ้าสมมติว่าอ่ะในเมื่อถ้าดึงแจ็คออกปุ๊บเนี่ยภาพมันก็จะไม่มีนะฮะส่วนถามว่าความละเอียดของกล้องที่ติดตั้งในบ้านกำนันนกเนี่ยมันละเอียดไหมนะครับ ช่างเบสเนี่ยบอกว่าภาพมันคมชัดนะประมาณสี่ล้านพิกเซลเลยนะครับแล้วก็สามารถบันทึกเหตุการณ์ในรัศมีระยะไกล ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมตรรัศมีระยะกว้างเนี่ยประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตรเลยทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้ไปต้อง
อืม
ลองให้ทางฝั่งของกองปราบเนี่ยไปลองตรวจสอบดูซิว่าไอ้กล้องวงจรปิดมันอะไรยังไงกันแน่เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่บิ๊กโจ๊กแถลงวันนั้นน่ะที่บอ
ครับ
ค่ะ
กว่าเฮ้ย
อืม
เหมือนมีคนไปกดปิดสวิตช์เนี่ยนะมันก็เลยดูทำแม่งทำแม่งว่าเฮ้ยทำไมภาพมันหายไปไหน
สรุปแล้ว
ครับ
เนาะ
เอ่อ
อืม